เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน แมโนมิเตอร์ต่อกับกระเปาะที่บรรจุแก๊สตามรูปนะครับ คำถามคือแมโนมิเตอร์วัดความดันแก๊สในกระเปาะได้ เท่าใด นะครับ เออ ข้อนี้นะก็ให้หาความดันแก๊สในกระเปาะอันนี้นะครับเออเราก็ทำไงครับสมมุติความดันแก๊สในกระเปาะเป็น P นะครับ ทีนี้หลักของเราคืออะไรครับ หลักของเราก็คือว่า ความดันแก๊สเป็นความดันภายนอกใช่ไหมทำลงกระทำไปบนของเหลวนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความดันตัวเนี้ยนะตามกฎของปาสคาลมันก็กระจายไปที่ทุกจุดของของเหลวเท่าๆกัน นะครับเออ ก็หมายความว่าของเหลวที่ระดับเดียวกันนะถ้าเรานับ ความดันเกจรวมกับความดันภายนอกนะหรือที่เราเรียกว่าความดันสมบูรณ์นะ ที่จุดที่ตำแหน่งเดียวกันนะความดันสมบูรณ์มันจะต้องเท่ากัน นะครับเออนะอ่ามองมองอย่างเงี้ยนะก็หมายความว่าไงถ้าเราสนใจความดันที่จุด C กับความดันที่จุด B นะที่ระดับเดียวกันเนี่ย นะครับเออ สมมตินี่เป็น P ที่จุด C อันนี้เป็น P ที่จุด B มันความดันที่จุดเดียวกันเนี่ยที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน นะครับ เอองั้นเราเริ่มจากหลักตรงนี้ครับว่า P ที่จุด C เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ P ที่จุด B นะเออ อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าแล้ว P ที่จุด C นะครับ นะ P ที่จุด C มีความดันอะไรบ้างครับจุด C อยู่บนผิวของเหลวพอดียังไม่ลงลึกลงมานะเอออยู่ตรงอยู่ในของเหลวนิดหนึ่งนะอยู่ตรงของเหลวนิดหนึ่งนะยังไม่ลงลึกลงมาก็จะได้ P ที่จุด C ตรงนี้มีแค่ P จากกระเปาะเท่านั้น P จากกระเปาะก็ให้เป็น อ่า P นั่นเอง นะครับส่วน P ที่จุด B มี P อะไรบ้างครับมี P บรรยากาศเอ่อ พี ศูนย์ นะนี่ที่จุด B นะครับ แล้วก็มี P อะไรอีกมีความดันเกจเนื่องจากความลึกของของเหลวนะของเหลว นะลึกลงมาจากผิวเนี่ยสิบห้าเซนก็คืออ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนั่นเองนะครับนั้นเราต้องบวกความดันเกจตรงนี้ด้วยนะครับความดันเกจที่จุดนี้ พี จี ก็เท่ากับ rho จี เอช นะต้องบวก rho จี เอช เข้าไปด้วย H ก็เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้ P เท่ากับ พี ศูนย์ บวก rho จี H H ก็เป็น อ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า เออ แมนโนมิเตอร์เนี่ยในกระบอกก็ใช้อะไรหรอกไอ้ประหลอดนะนะนะครับเออ เราก็จัดการคำนวณออกมานะ แทนค่า พี ศูนย์ ก็จะได้เป็น หนึ่ง จุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบ กำลัง ห้า นะบวกกับโรของประหลอดก็เป็น เออเนี่ยใช้ของประหลอดนะครับแมนโนมิเตอร์ ประหลอดก็เป็นเท่าไหร่ สิบสามจุดหก คูณ สิบ กำลัง สาม นะ G ก็ เก้าจุดแปด H ก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อย่างนี้ นะครับ สุดท้ายก็จัดการคิดเลขออกมา ได้เป็นเท่าไหร่ครับตัวเลขมันจะอยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวเลขให้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีละ step อย่างนี้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบ กำลัง ห้า บวกด้วย หนึ่ง สิบสามจุดหก คูณ เก้าจุดแปด อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงคิด ก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ขยันหน่อยก็นั่งคิดมือเลยก็ได้นะ แต่ไม่ต้องขยันมากก็ได้นะเออกดเครื่องคิดเลขดีกว่าเลขมัน มันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ อืม แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันได้เป็น หนึ่งจุดเก้าเก้าสอง คูณ สิบ กำลัง สี่อ่ะ นะครับ หนึ่งจุด เก้าเก้าเก้า สอง นะคูณ สิบ กำลัง สี่ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะบวกตัวเลขที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เราต้องปรับให้ สิบ ยกกำลังมันเท่ากันอ่ะงั้นก็เลื่อนจุดมาอีกอันหนึ่งเป็นแบบนี้ครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบ กำลัง ห้า บวกกับเลื่อนจุดมาอีกอันหนึ่งเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้าเก้าสอง คูณ สิบ กำลัง สี่ เลื่อนจุดมาหน้า สิบ กำลัง สี่ ก็เพิ่มขึ้นเป็นกำลัง ห้า นะเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง นะครับอ่าทีนี้เราก็จัดการบวกกันได้ละนะ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม บวกกับ หนึ่งจุด เก้าเก้าสอง นะครับ อ่า บวกกับ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งสาม เออ นี่มันได้ หนึ่งจุดสอง ได้อย่างนี้ หนึ่งจุดสองหนึ่งสองเก้าสอง คูณสิบกำลังห้านะ สิบกำลังห้าก็คงไว้เลขตัวหน้ามาบวกกันได้เลย นะครับ ก็ตัดจุดหน่อยหนึ่งก็สุดท้ายก็ตอบอย่างนี้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะ คูณสิบกำลังห้า ปาสคาลนั่นเอง นะครับ คือ อ่า ความดันของกระเปาะอันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เราก็ตอบได้ว่านะครับ เอ่อ แมนอมิเตอร์วัดความดันแก๊สในกระเปาะได้เป็น นะ แมนอ มิเตอร์ วัด ความดัน แก๊ส ในกระเปาะนะครับ ได้เป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะ หนึ่งจุดสองหนึ่ง คูณสิบกำลังห้า ปาสคาล อ่ะ จบตรงนี้นะครับ